สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีชาว YouTube สวัสดี FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็เช่นเคยครับ กับเกษตร ผสมผสาน เฮ็ดไปเรื่อย ทำไปเรื่อยนะครับ มื้อนี้ได้โอกาสครับ พอดีมาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ แต่หญ้าสูงแฮงนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าไอ้ที่ว่าหญ้ามันสูงหญ้ามันรกนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งก่อน จั่งอธิบายทีหลังว่าเป็นหยังมันคือเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยพี่น้องนะครับ นี่ มันเป็นสภาพนี้นะครับ นี่คือต้นมันนะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ รกแฮงครับ นี่ครับ นี่ต้นมันครับ นี่ ต้นมันน่ะมีเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ รกแฮงพี่น้อง นี่นะครับ เบิ่งสภาพแล้วก็ ถามว่ามันงามบ่ มันนี่ถือว่างามนะครับ แต่หญ้าก็งามเติบนี่นะครับ นี่พี่น้อง นี่ ต้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ เบิ่งไกลนี่ ระยะไกลจั่งซี้ก็เบิ่งไปคือว่า โอ้ มันทรงสิงามเนาะ มันงามครับ แต่หญ้าก็งาม นี่พี่น้อง คันพอเบิ่งใกล้ๆครับ บัดนี้ จั่งซี้ครับ นี่นะครับ เหตุผลนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้ฟังนะครับ เหตุผลนะครับที่มันรกแบบนั้นนะครับ ก็คือ ผมมาเอาหญ้าบ่ทันนะครับ ตอนนี้มัน 3 เดือนนะครับ มัน 3 เดือน มัน 3 เดือนเต็มเลยพี่น้องนะครับ ที่จริงมัน 3 เดือนนี่ต้องเคียงแอวพุ้นเด้ เคียงแอว เคียงคอนะครับ มันงามนี่ แต่เนื่องด้วยโควิดนะครับ ในช่วงนี้ก็เงินก็หายาก เดินทางก็ไกลนะครับ ผมเดินทางจากบุรีรัมย์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ มาปลูก มาพักนะครับ มาพักอยู่นครพนมนะครับ อยู่อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็เดินทางมาปลูก สถานที่ปลูกนี่ก็อยู่สกลนครนะครับ อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครนะครับ ก็ติดๆกันนะครับ ห่างกันประมาณจัก 30 โลนะครับ จากที่พัก แล้วเหตุผลที่คลิปนี้ที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่คือที่เฮาปล่อยปละละเลยนะครับ มันเป็นแบบนี้ แล้วก็สิเมื่อยบัดนี้ ค่าใช้จ่ายก็สิเพิ่มนะครับ แทนที่สิ นี่ เอาแค่ตัวนี้ครับ ถังฉีดหญ้านี่ เก็บตอนน้อยๆ งามเลย แต่เฮาต้องมาเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใกล้ๆ นะครับ ผมบ่ได้ถ่ายตอนผมจ้างคนงานมานะครับ เสียหญ้า นี่นะครับ ที่นี่ นี่คือสภาพที่เอาหญ้าเสร็จแล้วนะครับ งาม นี่ครับ แนมเห็นสันร่องนะครับ นี่เห็นร่องเลยนะครับ นี่ แต่ว่าร่องมันนี่ยกบ่ค่อยขึ้นนะพี่น้องนะครับ ยกบ่ขึ้น นี่ครับ นี่ อาศัยถอนเอานะพี่น้อง เห็นบ่นี่ มันตายแบบนี้เลยเด้นะครับ นี่ ถอนแล้วก็ตายจังซี่นะครับ ต้องถอนพี่น้องนะครับ จั่งเอายาเป่าอีกเทื่อนึงนะครับ เหตุผลเป็นหยังคือต้องถอนครับพี่น้อง คุ้มบ่ที่มาถอนแบบนี้ ถามว่าคุ้มบ่ ผมว่าคุ้มนะครับ แปลงนี้ แปลงใหญ่นี่นะครับ 40 ไร่นะครับ ผมจ้างถอนนี่ประมาณจัก 15 ไร่พี่น้องนะครับ แต่ฟากพู้นนะครับ แนมเห็นต้นไม้ไกลๆ ของพู้นนะครับ นั่นผมฉีดยาเอานะครับ ก็ผมฉีดเบิ่งแล้วประมาณ ผมฉีดยานี่แบบบ่ต้องใส่อันนี้เลย บ่ต้องใส่คนนะครับ เพราะตัวนั้นผมใส่ยาคุม แล้วมันคุมอยู่นะครับ 3 เดือนแล้วก็ยังหญ้าก็บ่หนาปานใด พอเอาได้นะพี่น้องนะครับ ก็เลยเอาฉีดยา แต่มาคำนวณแล้ว มันก็ต้องเดินเก็บรายทางครับ สู้เฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับ ถอนก่อน แล้วจั่งฉีดยานะครับ ง่ายนำ บ่ถืกต้นมันครับ แต่ต้นนั้นผมบางอันก็ถืกต้นมันฝั่งพู้น เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็เรื่องยาคุม ผมใส่ยาคุมสองตัวนะครับ แล้วก็ได้ผลแตกต่างกันนะครับ นี่คือสภาพมัน 3 เดือนนะครับ ถามว่ามัน 3 เดือนงามบ่ สมบูรณ์บ่ ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง บ่ได้งามหลาย แล้วก็บ่ขี้ร้ายปานใดนะครับ นี่ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ อย่าปล่อยให้หญ้ารกเด็ดขาดครับ ถ้ารกแล้วต้องเฮ็ดวิธีนี้นะพี่น้องนะครับ ต้องเอาหญ้าออก นี่สินะครับ นี่เห็นบ่ มันสิตายจังซี่เลยครับนี่ นี่บ่ได้ถืกยานะครับนี่ คนถอนนะครับ ใส่คนถอนเอา นี่พี่น้องนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง ยังเขียวๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอนขึ้นให้เบิ่งนะครับ นี่หญ้าตัวนี้ ผมบ่ฮู้กันเขาเอิ้นหญ้าอิหยัง นี่ครับ นี่ ถอนขึ้นแบบนี้พี่น้องนะครับ นี่ ถอนมาแบบนี้เลย มื้ออื่นแห้งตายหมดครับ อากาศร้อนแฮงนะครับ แถบนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่คือฟากที่จ้างคนถอนแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ถอนแล้วเด้นะครับ ประมาณจัก 15 ไร่ หมดเงินเกือบหมื่นนะครับ ถามว่าคุ้มบ่ คุ้มครับ ผมว่าคุ้มนะ ในความเห็นส่วนตัวผม ผมว่าคุ้มนะครับ ถ้าเราปล่อย 15 ไร่ถิ่มไป เทียบกับเงิน 10,000 ที่จ้างคนงาน ถ้าขุดนะครับ สมมุติว่าเราขุดเนาะ 15 ไร่นี่ก็ อย่างน้อยๆก็ต้องได้แสนกว่านะครับ เงินแสนกว่าแลกกับเงิน 10,000 ผมก็ว่าคุ้มนะครับ ดีกว่าเราปล่อยถิ่ม แต่ตรงนั้นนะครับ ตรงที่ผมพาพี่น้องไปเบิ่งบางหันนี่นะครับ ตอนแรกๆ อันนี้คืองบประมาณหมดครับพี่น้อง ก็เลยลองเอายานะครับ ทั่งไปเลยนะครับ แต่ก็ฉีดพอประมาณนะครับ เอาติดตามร่องมันซื่อๆ บ่ให้มันถืกต้นมันแฮงนะครับ ก็น่าจะได้นะครับ แทนที่สิเสีย 100 เปอร์เซ็นต์ เราอาจจะได้มาจาก 50 เปอร์เซ็นต์ ก็ยังโอเคนะครับพี่น้องนะครับ ที่เหลือที่บ่ทันได้ถอนหญ้านี่ก็ประมาณจัก 5 ไร่นี่แหละพี่น้องนะครับ 5 ไร่ มันมีหม่องน้ำท่วมนะครับ ตีรวมๆไปจัก 5 ไร่นะครับ แปลงนี้ 40 ไร่ ก็สิเหลืออยู่ประมาณจัก สุดๆครับ เหลือ 30 ไร่อะ 30 ไร่นี่เต็มที่แล้วครับ 30 ไร่ คันมีหัว ฝนบ่เฮ็ดให้มันเน่า ก็ยังถือว่าได้ทุนครับ เพราะผมลงทุนแปลงนี้ก็ 40 ไร่นี่แป 200,000 นะครับ เกือบ 200,000 ลงทุนเกือบ 200,000 นะครับ ขุดนี่อย่างน้อยๆต้องได้ 200 ตันนะพี่น้องนะครับ แต่ว่าตามสภาพพื้นที่ ถ้าบ่มีความผิดพลาดเรื่องฝนฟ้า คันฝนน้อย แปลงนี้สิได้อยู่บ่ต่ำกว่า 200 ตันนะครับพี่น้องนะครับ บ่ต่ำกว่านะครับ ก็ที่แรกกะไว้ 400 นะครับ กะเบิ่งสภาพแล้วคือสิบ่ได้นะพี่น้องนะครับ เอาแค่ครึ่งๆ 200 ตันครับ เพราะว่ามันเสียหลายนะครับ ตีไปเลย 10 ไร่นี่เสียแน่นอนครับ ได้แน่บ่ได้แน่นะครับ ถือว่าเป็นค่าคนงานไป ได้เต็มที่เต็มๆนี่ก็อยู่ประมาณ 30 ไร่ ได้แน่นอนครับ ก็ตีไปสักไร่ละ 7-8 ตัน เพราะว่าแถบนี้เขาเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง มันเป็นดินหิน ดินลูกรังนะครับ ดินใหม่ ก็ปุ๋ยก็บ่เปลืองปานใดนะครับ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับพี่น้อง ผมรองพื้นอย่างเดียวนะครับ รองพื้นอย่างเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าๆ ไป คลิปต่อๆ ไปนะครับ ผมสิพาไปเบิ่งแปลงที่ผมฉีดยาคุม แปลงเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าผมแบ่งเป็นล็อกนะครับ ล็อกที่ผมฉีดยาคุมสองยี่ห้อนะครับ แตกต่างกัน ความแตกต่างกัน แล้วก็คลิปถัดไปก็สิมาเว้าถึงนะครับ พันธุ์มัน ในแถบนี้นะครับ ที่เอามา ว่าเป็นหยังคือว่าได้ 7-8 ตันนะครับ แบบบ่ต้องใส่ปุ๋ย เดี๋ยวมาฟังกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กับพี่กับน้อง กับบ้านเฮาบายแชนแนลนำกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ